สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารวันสยาม สวัสดีท่านผู้ชมรายการ Eyes on Me ทุกท่านครับ สุดสัปดาห์นี้นะครับ หากท่านใดที่ยังไม่มีโปรแกรมไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็ ทางรายการครับขอแนะนำที่นี่เลยครับ ฟาร์มจระเข้หนองคาย แห่งแรกและแห่งเดียวในภาคอีสาน กับ show ที่ตื่นตาตื่นใจ สามารถชมได้ทั้งครอบครัวและหมู่คณะ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราไปทำความรู้จักกับฟาร์มจระเข้หนองคายแห่งนี้กันก่อนดีกว่าครับ
เริ่มต้นตอนแรกก็เริ่มจากการทดลองเลี้ยงดูครับผม ที่ห้าถึงหกตัวแล้วก็ เลี้ยงดูไปได้สักประมาณ สี่ถึงห้า ปีก็ได้ทราบข่าวถึงการรวมกลุ่ม เอ อี ซี ก็เลยทำการท่องทำสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อรองรับ เอ อี ซี ได้ ช่วงนี้จะเป็นชาวไทยกับนักเรียนนักศึกษาครับที่เข้ามาชม วัน เสาร์อาทิตย์นี้จะเริ่มตอน สิบ โมงถึง สี่ โมงเย็น show ทุกชั่วโมงครับ ชั่วโมงต่อชั่วโมง ส่วนวันธรรมดาจะเริ่ม เที่ยงถึง สี่ โมงเย็นครับผม
ก็เราก็ ใช้ประสบการณ์แล้วก็เรามี เทคนิคในการดูจระเข้ว่าตัวไหน สามารถฝึกฝนได้ไม่ฝึกฝนได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาศัยความ ว่องไวแล้วก็ การที่ได้ฝึกฝนมาต้องสาสามารถเข้าใกล้เขาได้อะไรเขาได้ครับ ก็มัน มีเทคนิคหลายอย่างแต่เราไม่สามารถอธิบายได้แต่ต้องกล้าเข้ามาเล่นเองอะไรทำนองนี้ฮะแล้วจะเห็นว่าเราต้องทำยังไงมั่งยังไงมั่งอ่ะอย่างเช่นอย่างตัวนี้ถ้าเราจะฝึกหยอดศีรษะเข้าไปก็ ถ้าจะเอาแบบเร็วๆแบบเสี่ยงๆห้าสิบห้าสิบก็สักวันสองวันก็ทำได้ครับแต่ถ้าจะเอาแบบปลอดภัยแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆก็ประมาณ สองสาม ปีครับ อ่าแล้วแต่ระยะสั้นระยะ ระยะช้าแล้วแต่ฉากที่ตัวไคลแม็กซ์หน่อยก็คือการนำศีรษะเข้าไปครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นคือเสี่ยงทั้งชีวิตเลยฮะถ้างับลงมาก็ อาจจะขาดอาจจะศีรษะแตกก็ได้เพราะว่า แรงงับของเขานั้นมหาศาลครับ แต่ถ้าจะพูดถึงฉากที่อันตรายแล้วอันตรายทุกฉากครับการป้องกันตัวของคุณหมอของเราก็เราจะมีรองเท้ากันลื่นครับอ่ามีรองเท้ากันลื่นแล้วก็ การทำความสะอาดบ่อที่ต้องทำความสะอาดอยู่บ่อยเพราะว่าถ้าน้ำขึ้นตะไคร่น้ำแล้วมันลื่นจังหวะพลาดสูงมากถ้าลื่นลงไปแล้วก็เสร็จจระเข้ แล้วก็ร่างกายของคุณหมอของเราก็ต้องแข็งแรงฮะ อ่าก็ ต้องฟิตร่างกายหน่อยอ่าถ้าแบบเมาเมามาแบบนี้ก็ไม่ได้ฮะเราจะ safe ในด้านเรื่องแอลกอฮอล์กันครับ จระเข้ได้กินน้อยครับอ่ากินง่ายอยู่ง่ายฮะอาจจะน่ากลัวแต่ว่าจริงๆแล้วเขาจะกินง่ายอยู่ง่ายตอนเล็กๆอายุประมาณสัก สี่ถึงห้า ปีเราจะให้ประมาณ สามถึงสี่ วันต่อครั้งฮะแล้วก็พอโตขนาดนี้ตอนนี้ให้อาทิตย์ละครั้งครับแล้วก็ถ้าตามหลักให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวฮะก็ประมาณสักโลหนึ่งหรือสองโลพอแล้วกับตัวใหญ่ๆขนาดนี้ สิบห้าถึงสิบหก ปีฮะ
ตัวใหญ่ตัวโตขนาดนี้ทำหน้าที่โดยคุณหมอสระหวานคำสั่งหมอปอบโปรงโชมใจ โอ้โหเอาเอาให้เต็มที่ไปเลยคุณหมอจ๋าที่สุดราคาราคาที่กี่คิดรอบรอบนี้คุณหมอจะดาหวานมาบอกว่าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากันซะเหลือเกิน <laughs> คุณพี่จ๋าเหน็ดเหนื่อยแบบโอ้โหโอ้โห ล้มตัวลงไปนอน โอ้ยนอนไม่นอนเปล่าคุณพี่จะโบกไม้โบกมือ bye bye เออหันหน้าด้านนี้หน่อยคุณหมอเอ้ยน่ารักน่ารักคุณหมอคุณหมอผมถามหน่อยว่าฝรั่งจระเข้นุ่มนิ่มไหมจ้าโอ้ยอ่ะมาแล้วมาแล้ว เออนะเออนะน่ารักซะด้วยเด้ และแล้วชี้ไม้ชี้มือที่จระเข้จิ้มจิ้มแย่ๆสั่งจระเข้อ้าปากดูกันให้ บุ้ม ขาดไหมคุณหมอ โอ้โอ้ยังอยู่รอดปลอดภัยจ้า เฮ้ยเรียบร้อยไหมคุณหมออยู่รอดปลอดภัยจะขอเสียงตบมือหน่อยจ้า
ก็อยากจะเชิญชวนครับนี่คือ เป็นงานศิลปะการต่อสู้แล้วก็ เป็นของ อีกแขนงหนึ่งของคนไทยเราครับที่ว่าเป็นสืบทอดมาหลายสิบปีการต่อสู้กับจระเข้มีตำนานกันมาตั้งแต่ไกลทองกับชาละวันนู่นตั้งแต่หลายปีนู่น เป็นคล้ายๆเป็นนิทานปรัมปราก็ว่าได้แต่ที่นี่เราทำกันแล้วครับนี่หนองคายฟาร์มจระเข้ของเราก็ฝากไว้ด้วยฮะที่นี่จะเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็ความสนุกสนานอยู่ที่ภาคอีสานของเราเป็นจุดแรกครับที่หนองคายฮะ
อ่าอย่ามัวชักช้าลังเลนะครับ ไปเยี่ยมชมกันได้ครับ ที่ฟาร์มจระเข้จังหวัดหนองคาย ตั้งอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสองทับหนึ่ง บ้านสามัคคี ทางเข้าศาลาแก้วกู่นะครับ หมู่ ห้า ตำบลหาดคำ ถนนหนองคายพลวิสัย อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย หรือจะโทรติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนก็ได้นะครับที่ ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด หก ยังไงก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ครับ วันนี้รายการ Eyes on Me ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารวันสยาม